สศค ประกาศกร้าวเยียวยา 5,000 บาท เริ่มปลายเดือนตุลาคม 63 เพื่อให้สอดคล้องกับวันหยุดยาว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสศค และโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่า กระทรวงการคลังจะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือครม.ในสัปดาห์หน้า พิจารณาให้ความเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ได้แก่โครงการแจกเงินประชาชน เพื่อเที่ยวในวันหยุดยาว เป็นเงิน 5,000 บาท เข้าบัญชี ประกาศกร้าวหากเยียวยา 1 ล้านคน ก็จะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจถึง 20,000 ล้านบาท ตอนนี้ทางสศค ก็ได้เคาะผ่าน 2 มาตรการจ่ายเงินเยียวยาประชาชน พร้อมมาตรการเสริมการท่องเที่ยว เริ่มปลายเดือนตุลาคม 63 1 ก็คือโครงการคนละครึ่ง โดยแจกเงิน 3,000 บาทให้แก่ประชาชนจำนวน 10 ล้านคน และ 2 โครงการเพิ่มวงเงินซื้อของกินของใช้ให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้านคน อีกคนละ 500 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม 63 หรือเพิ่มให้กับคนละ 1,500 บาท และโครงการเยียวยา 5,000 บาท เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในปลายเดือนตุลาคม 63 ทั้งนี้สศค คาดว่า มาตรการที่จะนำเสนอดังกล่าว จะใช้วงเงินดำเนินการประมาณ 5.1 หมื่นล้านบาท ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการบริโภคของประเทศในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ ให้ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น และเป็นการช่วยเหลือประชาชนให้มีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้นถึง 24 ล้านคน ส่วนเงินหมุนเวียนจากเงินท่องเที่ยว 5,000 บาทนั้น จะมีเงินหมุนเวียนถึง 20,000 ล้านบาทสำหรับข้อมูลการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งอย่างละเอียดมาแล้ว โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ ลงทะเบียนวันที่ 16 ตุลาคม 63 ผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่ง .com สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์สามารถเริ่มใช้ในโครงการได้ตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคม 63 ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่ม ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 63 ระบบการลงทะเบียนและการใช้เงินจะทำได้ในเวลา 6 นาฬิกาถึง 5 ทุ่มของทุกวัน เพราะระบบจะต้องหยุดเพื่อประมวลผลข้อมูลต่างๆ โดยเฉพาะการจ่ายเงินให้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการต่อไป โดยโครงการนี้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องชำระเงินผ่านแอปเป๋าตัง ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องเตรียมเงินไว้ให้พอดีกับการซื้อสินค้าด้วย ไม่สามารถชำระเป็นเงินสดได้ เพื่อป้องกันการทุจริต นายลวรณกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ